วันนี้รองเท้าจากค่าย New Balance New Balance Fresh Foam More 2 ครับ สวัสดีครับ ก่อนอื่นนะครับ วันนี้ขอขอบพระคุณนะครับ New Balance Thailand นะครับ ที่ส่งรองเท้านะครับคู่นี้มานะครับ โอ้โห นะฮะ New Balance Fresh Foam More 2 นะครับ เป็นรองเท้าที่ ใครที่กำลังมองหารองเท้า Recovery นะครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ก่อนอื่นนะครับ ขอบพระคุณนะฮะ อีกครั้งหนึ่งนะครับ New Balance Thailand นะครับ และขอบอกไว้ก่อนนะครับ New Balance Thailand ไม่ได้มี ส่วนมาเกี่ยวข้องกับการผลิตหรือการดำเนินคลิปอะไรตอนนี้นะครับ ไม่มีสคริปต์อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ เป็นของผมหมดนะครับ และผมก็ไม่ได้รับ ค่าใช้จ่ายค่าจ้างสตุ้งสตางอะไรจาก New Balance นะครับ เขาแค่ส่งมาให้ผมช่วย บรรยายในแบบฉบับของผมนะครับ <coughs> อ้าว319 กรัม US 12 นะครับ ถ้าเทียบกับ อันนี้ นะฮะ Beacon นะครับจำกันได้นะครับ แล้วผม รีวิวไปดูได้นะฮะ Beacon 1 นะครับ และ Fresh Foam เนี่ย ผมพูดไว้แล้วนะครับ ดีมากๆเลย แล้ว Beacon 1 เนี่ยเป็นรองเท้า แห่งปีของผมเลยนะครับ เกือบจะเป็นรองเท้าแห่งปี เป็นรองเท้า แห่งปีต้นปีแรก ต้นปีแรกๆนะครับ โดน Kinvara เฉือนไปนะฮะ คู่นี้ เหมือน Big Mac หรือ Whopper เจอครับ นี่ครับ Double Big Mac หรือ Triple Whopper เลยนะฮะ อย่างหนานะครับ 34 นะฮะที่ส้น นะครับ 30 drop 4 นะครับ ให้ความรู้สึกที่ดีมากๆนะฮะ ไม่มีความรู้สึกเหมือน rocker นะฮะ คู่นี้ไปเรื่อยๆนะครับ ใครที่มองหา rocker ก็ต้องไป อีกค่ายหนึ่งนะครับแต่คู่นี้ผมบอกไว้ก่อนเลยว่า ใครที่วิ่งยาวๆมาเนี่ยนะครับอย่างผมเนี่ยวิ่ง20โลนะครับเพิ่งวิ่ง20กิโลไปเนี่ยแล้วมาวิ่งอันนี้เนี่ยนะครับ สบายมากๆนะครับรู้สึกสบายเท้ามากเลยนะครับ และที่สำคัญก็คือ น้ำหนักเขาไม่หนักอย่างที่คิดไว้319กรัมนี่พอรับได้เลยครับมีบางยี่ห้อนี่เป็นรองเท้าโฆษณาว่าเป็นรองเท้าวิ่ง everyday trainer แต่โอ้โห320กว่ากรัม330 340กรัมไม่ไหวครับนะฮะ คู่นี้นะครับ upper เขานะฮะเป็น engineer mesh นะฮะแล้วก็ ลักษณะ2ชั้นนะครับจะชั้นแรกเนี่ยจะเป็นสีฟ้าๆเนี่ยนะฮะสีฟ้าๆเนี่ยนะครับข้างในนะครับเขาจะมีบุไว้ด้วยนะครับข้างในนะครับ นะฮะส่วนที่ eyelet นะฮะนะครับก็ทำง่ายๆนะครับเรียบง่ายนะฮะนะครับสลับฟันปลากันนะครับเชือกเป็นไนลอนนะฮะแบบแบนนะครับให้มาเหลือเฟือเลยนะฮะเชือกนี่โอ้โหนะฮะ นิดนึงนะฮะที่ลิ้นนะครับนะฮะอันนี้ต้องขอบพระคุณท่านสมาชิกท่านหนึ่งด้วยนะครับที่ช่วยชี้แนะให้ผมนะฮะเพราะตอนที่ผมรีวิว TC ไปเนี่ยผมบอกว่าลิ้นมันดิ้นไปดิ้นมาผมก็เพิ่งรู้นะฮะว่าตรงกลางเนี่ยเขามีรูนี้ก็คงไว้สำหรับ ให้สอด เชือกเข้าไปเพื่อที่จะให้ลิ้นมันกระชับนะฮะลิ้นเขาเนี่ยนะครับนุ่มสบายนะฮะนุ่มดีมากเลยนะครับแล้วก็เรื่องของ ใครที่ชอบ วิ่งทับ วิ่งสวมรองเท้าเนี่ยโดยที่ไม่ใส่ถุงเท้าเนี่ยคู่นี้โอเคเลยนะครับนะฮะโอเคมากๆเลยไม่มีข้างในไม่มีอะไร มาบาดนะครับเก็บงานดีฮะนะครับตะเข็บตะเข็บนะฮะข้างในนะครับ และสำคัญนะฮะนะครับ ระบายดีมากๆเลยนะฮะ ด้านหลังนะครับแตกต่างจาก Beacon นะฮะ Beacon เนี่ยเป็นเหมือนกับโอ้โทษครับ Beacon เนี่ยเป็นเหมือนกับโพลีเอสเตอร์นะฮะข้างหลังเนี่ยนะครับเป็นวัสดุเหมือนกับ กางเกงเขาเรียกว่าอะไรกางเกงรัดกล้ามเนื้อนะฮะนะครับ สังเกตนะฮะ ตั้งแต่ Beacon มาจนกระทั่ง 1080 Beacon เนี่ยเปลี่ยนโฉมแล้วเป็นแบบนี้ก่อนนะฮะแล้วก็ 1080 ก็เปลี่ยนมาตามนี้นะครับเนี่ยจะมี heel collar ที่ สูงขึ้นมานะครับเหมือนสไตล์ของเทอร์โบเนี่ยนะครับ support ของเอ็นร้อยหวายนะฮะเช่นเดียวกันกับอันนี้นะครับแต่ของ Fresh Foam More เนี่ยข้างหลังจะเป็น mesh นะครับแต่แค่เขาทำสีหลอกเฉยๆนะครับ ทีแรกผมเห็นเปิดกล่องออกมานึกว่าเป็นแบบ Beacon แต่ไม่ใช่นะครับ เวอร์ชัน1ทั้งสองนี้นะครับ Beacon และก็ More เนี่ยรุ่นแรกเนี่ยเป็น knit นะครับ เวอร์ชัน2 เปลี่ยนเป็น mesh แล้วเบาฮะน้ำหนักเบามากเลยนะครับ EVA Fresh Foam แน่นอนนะครับนะฮะนะครับ เอกลักษณ์ของเขาก็เป็นลายแบบนี้นะครับนะฮะฉลุเหมือนกับ เหมือนหินนะครับ ส่วน outsole นะฮะ outsole ก็เป็น เขาเรียกว่าเป็น rubber ของเขานะครับของ New Balance นะครับ และถ้าจะให้สังเกตดีๆนะครับ ตรงบริเวณ mid foot ถึง forefoot เนี่ยนะครับ ก็จะมีเส้นตรงนี้ไว้สำหรับ flex นะฮะ ถ้าใครอยากจะ toe off ไปนะครับ เพราะรุ่นนี้ไม่มีช่วย rocker ไปนะฮะ รุ่นนี้มันค่อนข้างที่จะ flat flat เลยนะฮะ4 drop 4 นะครับ นิดนึงนะครับตรง outsole เขาเนี่ยนะดีไซน์คล้ายๆเหมือนกับโขดหิน ลงไปในทะเล หรือโขดหินตามแม่น้ำนะครับ แต่ผมว่าเทียบกับ หนึ่งเนี่ยนะครับ ไอ เซาะล่องเนี่ยนะครับ คู่นี้มันค่อนข้างที่จะตื้นไป แล้วก็ผมวิ่งคู่นี้วิ่งไปแค่ ไม่30นิดๆนะฮะ30กิโลนิดๆเริ่มจะมีสึกแล้วนะฮะนะครับ ตรงด้านนี้นะครับ ตรงนี้ยังไม่เท่าไหร่แต่ก็เริ่มมีจางๆไปบ้างแล้วนะครับนะฮะ นะครับ เท้าซ้ายเนี่ยนะฮะ นะครับ ด้านนอก ด้านในหน่อยๆ ตรงนี้นะครับจะมี นะครับ แต่โดยรวมนะฮะ อันนี้ก็เป็น first run first impression ไปนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้ค่อยจะมารีวิว เต็มๆให้แบบฉบับของผมนะครับ 100 กิโลนะฮะ ว่ามันเป็นยังไงนะครับนิดนึงนะฮะข้างในโอเค insole เขาถอดได้นะฮะนะครับ แล้วก็ระบายนะฮะดีบางดีครับนะฮะบางนะฮะนะครับ แล้วก็ สวมใส่เข้าไปเนี่ยเหลือเฟือเลยครับ toe box นี่คือสาย ถ้าจะเรียกว่าเหมือนกับเป็น recovery run shoe รองเท้า maximalist ของเขาเนี่ยนะครับ maximalist ก็คือพวกที่ส้นหนาๆเนี่ยนะครับนะฮะให้ส้นหนาๆมาเนี่ย คู่นี้ 2E นะครับคู่นี้ 2E คู่นี้ธรรมดานะฮะไม่ใช่ 2E นะครับคู่นี้ธรรมดาเลย เหลือเฟือครับเหลือเฟือนะฮะ แล้วก็ การสวมใส่เนี่ย กระชับ ล็อกดาวน์ดีวิ่งไปเนี่ยนะครับไม่มีมาสีตรงบริเวณนี้นะครับ และคู่นี้เนี่ยผมใช้ไว้เดินด้วยนะครับทำงานนะครับก็สลับกับ TC เดินเดินในที่ทำงานเนี่ยปรากฏว่าแล้วผมลองไม่ใส่ถุงเท้า โอ้ดีเลยนะฮะสบายมากเลยนะครับ ทั้ง 2 คู่เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีคู่หนึ่งด้วยนะฮะที่ New Balance เขาส่งมาให้ผมนะฮะเดี๋ยวจะทยอยรีวิวให้นะครับ แล้วก็คู่นี้ นะครับเหมาะกับใครนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยทุกท่านเลยตอนนี้นะครับ อย่างผมเนี่ยตอนนี้ เริ่มเข้าซ้อมนะฮะเริ่มมีตารางซ้อมวิ่งนะครับ สัปดาห์หนึ่งเนี่ยก็เป็นร้อยร้อยโลนะครับตอนนี้ มีบางอาทิตย์ที่อาจจะเกเรบ้างโดดบ้างนะครับแต่ช่วงนี้ก็พยายามให้มันอยู่ประมาณ 50-60 กิโลไว้ต่อสัปดาห์นะครับแต่เดี๋ยวก็คงต้องอัพแล้วนะครับ ทีนี้เราซ้อมมาก นะครับก็ต้องหาอุปกรณ์นะครับไว้สปาเท้าหน่อยนะครับ นะฮะคู่นี้ไว้ recovery run นะครับผมวิ่งยาววันอาทิตย์เนี่ยพออย่างวันจันทร์เนี่ยอาจจะมาเดินนะครับเดินอาจจะมีจ็อกเบาๆก็ใช้ คู่นี้แต่ก่อนก็จะเป็นคู่นี้ครับนะฮะตอนนี้ NewBalance ก็ส่งมาให้ก็นะฮะใช้ตัวนี้นะครับ ใครที่กำลังลดน้ำหนักนะครับและเริ่ม หารองเท้ากำลังหารองเท้านะครับเริ่มลดน้ำหนักเริ่มจะ เดินเริ่มจ็อกผมแนะนำนะฮะ นะครับ Fresh Foam Beacon ราคา 3,000 กลางๆนะครับนะฮะ คู่แข่งเขานะฮะ อย่าง Clifton เนี่ยนะครับ Clifton 7นี่ก็ 4,000 อัพ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยก็แนะนำนะครับ ไปลองนะฮะไปลองที่ร้านนะครับไปลองสวมใส่ดูนะครับ ว่ามันใช่ กับเราไหมนะครับย้ำเลยนะฮะควรไปลองที่ร้านนะครับ ให้รู้เลยว่ามันเป็นยังไงนะครับ และสำคัญคือ การตัดสินใจก็อยู่ที่ตัวเรานะครับไม่ใช่ อินฟลูเอนเซอร์อย่างผมอย่างนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ นะฮะสำหรับ Recovery Run นักวิ่งขาแรงนะครับที่กำลังมองหารองเท้านะฮะอย่างบางทีผมก็มี 2-3 ท่านนะครับที่โอ้ให้เกียรติผมอย่างมากเลย เป็นนักวิ่งจังหวัดเลยนะครับระดับจังหวัดเนี่ยก็มาปรึกษา ก็คือบาดเจ็บนะฮะแต่ก็ถามไปว่าใช้อะไรเขาใช้ 4% ทั้งซ้อมทั้ง recovery โอ้โหไม่ไหวแล้วครับนะฮะเจ็บแน่นอน บางคนก็ next percent ทั้งซ้อมทั้งทุกอย่าง มันก็ต้องมีบ้างนะฮะไว้ recovery หน่อยนะครับก็จะดี ก็เขาก็ปฏิบัติตามซึ่งเราก็โหแบบเรา เขาให้เกียรติอย่างมากเลยนะผมนี่ไม่มีสิทธิ์ที่จะไป ให้ข้อมูลอะไรหรือไปสอนอะไรเขาเลยนะฮะเขานักวิ่งแล้วนักวิ่งที่เก่งมากๆเรานี่ แค่คนลดน้ำหนักลงมาแล้วก็ มีความสุขกับการออกกำลังกายแล้วก็มาเนี่ยนะฮะลองผิดลองถูก จะเรียกได้ว่าเป็นนักสะสมรองเท้านะครับคนหนึ่ง ชอบรองเท้าวิ่งรองเท้าออกกำลังกายรองเท้าผ้าใบที่เราเรียกเนี่ยก็ อันไหนที่ชอบผมก็จัดมานะครับ แล้วก็ มีอะไรก็มาแบ่งปันในหมู่เพื่อนมันก็เริ่มจากหมู่เพื่อนๆก่อนแล้วมันก็ค่อยๆขยายมุมกว้างนะครับตอนนี้ก็มีเพื่อนเยอะแยะนะครับทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับนะครับ ครอบครัวเดียวกัน DocKen นะฮะสำหรับใครที่กำลังเริ่มลดน้ำหนักนะครับเริ่มจะหันมาออกกำลังกาย เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ แล้วก็สำหรับนักวิ่งอย่างผมเนี่ยนะครับก็ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเช่นกันไว้สำหรับ Recovery หรือ Easy Run คู่นี้ไม่ได้ไว้ทำสปีดนะครับนะฮะคู่นี้แบบชิลๆเลยนะฮะแล้วแบบ สบายครับ นะฮะหลังจากที่อาจจะวิ่งกระหน่ำด้วยคาร์บอนมาแล้ว เรามาพักฟื้นด้วยคู่นี้ นะครับ เอาละวันนี้นะครับ NewBalance Freshfoam More นะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ NewBalance Thailand นะครับที่ ให้โอกาสผมได้มา รีวิวคู่นี้ให้นะครับ ขอบพระคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามนะฮะแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับฝนฟ้านะครับช่วงนี้นะครับอย่าลืมนะฮะกด subscribe กระดิ่ง และ ไลค์นะครับ วันนี้สวัสดีครับ